สร้างสรรค์ชีวิตที่มีเสรีภาพแท้จริง ในการประชุมผู้นำฝ่ายผู้ใหญ่หญิงทั่วประเทศครั้งที่หนึ่ง เมื่อเดือนเมษายน ปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด อาจารย์อิเคดะเสนอให้กำหนดวันที่ สาม พฤษภาคม เป็นวันแม่ของสมาคมโซคา คำปราศรัยของท่านในการประชุมครั้งประวัติศาสตร์นี้ ได้กล่าวถึงความหมายของการมีชีวิตที่มีเสรีภาพแท้จริง เสรีภาพคืออะไร ทำอย่างไรเราจึงจะมีเสรีภาพได้อย่างเต็มที่ นักปราชญ์และนักปรัชญาจำนวนมากในช่วงหลายศตวรรษที่ผ่านมาได้ครุ่นคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ อันที่จริงนอกจากการแสวงหาทางปัญญานี้แล้ว ทุกคนล้วนทวินหาเสรีภาพ ผู้คนปรารถนาที่จะดำเนินชีวิตอย่างเสรี ไร้ซึ่งการบีบบังคับ หรือข้อจำกัดใดๆ นี่คือความปรารถนาของมนุษย์ที่มีมาตั้งแต่ดั้งเดิม ถึงแม้ไม่อาจให้นิยามได้อย่างชัดเจน แต่เราทุกคนก็รู้ดีว่าเสรีภาพคือเงื่อนไขสำคัญของการมีความสุข แม้ทุกคนจะแสวงหาเสรีภาพ แต่น้อยคนนักที่จะเข้าถึงเสรีภาพในความหมายที่แท้จริง มนุษย์เองเปลี่ยนได้อย่างไร และเราจะเข้าใจธรรมชาติที่แท้จริงของชีวิตได้อย่างไร คำถามเหล่านี้เป็นเรื่องท้าทายขั้นรากฐานที่สุดที่มนุษยชาติกำลังเผชิญในแง่นี้ การปฏิวัติศาสนาที่พวกเราสมาคมโซคากำลังดำเนินการบนพื้นฐานพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน จึงเป็นกุญแจสำคัญ และพวกท่านล้วนเป็นผู้บุกเบิกที่สูงส่งในความภาคเพียรนี้ สิ่งแวดล้อมของเราก็สำคัญ แต่นั่นไม่ใช่ทุกสิ่งและมิได้สมบูรณ์ อาจารย์โทดะได้รับสภาพชีวิตที่มีเสรีภาพนิรันดร์ภายในห้องขังของเรือนจำ ซึ่งเป็นสภาพแวดล้อมที่มีข้อจำกัดมากที่สุด บางท่านอาจรู้สึกราวกับว่าตนเองถูกพันธนาการไว้กับคุณแม่สามี หรือถูกมัดติดอยู่กับลูก หรือบางครั้งสามี งานบ้าน หรือหน้าที่การงาน ก็อาจดูเหมือนเป็นโซ่เหล็กที่แสนหนักอึ้งไปเสียทั้งหมด กิจกรรมเพื่อการเผยแผ่ธรรมไพศาลก็เช่นกัน อาจเกิดเรื่องราวต่างๆ ที่เพิ่มภาระให้ท่านมาก เสียจนรู้สึกเหมือนถูกผูกมัดและไม่เป็นอิสระ ท่านอาจอุทานกับตัวเองว่า อา ฉันก็แค่นักโทษ ฉันเป็นคนรับใช้ของสามีกับลูกๆ ท่านอาจรู้สึกอิจฉาคนบางคนที่เห็นได้ชัดว่าชีวิตสุขสบาย แต่ถ้ามองให้ดีแล้ว ท่านจะพบว่าพวกเขาก็ไม่ได้มีเสรีภาพที่แท้จริงเช่นกัน เราต้องสร้างเสรีภาพภายใน อันเป็นเสรีภาพที่แท้จริง ที่อยู่ในระดับลึก ยิ่งกว่าเสรีภาพ ที่เราได้มาจากการแค่เปลี่ยนทัศนคติ หรือมุมมองความคิดทางสติปัญญา พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวในบันทึกคำสอนปากเปล่าว่า จิตใจของพระพุทธะไม่ได้อยู่ภายนอก แต่ละชั่วขณะของความคิดแห่งจิตใจที่หลงผิด การเกิดและตายของพวกเราสรรพสัตว์ในเก้าโลก คือความเป็นจริงที่แท้ ดังนั้นจึงสามารถเลือกได้อย่างอิสระ การสวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียว คือการมีอิสระที่จะเลือก บันทึกคำสอนปากเปล่า ฉบับภาษาอังกฤษ หน้า สองร้อยสิบสอง กล่าวคือ โลกพุทธะไม่ได้อยู่แยกจากชีวิตที่หลงผิดของมนุษย์ปุถุชนในเก้าโลก หรือสภาพชีวิตตั้งแต่โลกนรกจนถึงโลกโพธิสัตว์ พวกเราถูกพันธนาการด้วยกิเลส กรรม และความทุกข์ตลอดการเวียนว่ายตายเกิด แต่เมื่อได้รับแสงแห่งธรรมมหัศจรรย์ ชีวิตก็เผยธรรมชาติที่แท้จริง ซึ่งซ่อนเร้นอยู่ภายในออกมาและเป็นอิสระได้อย่างเต็มที่ พระนิชิเรนไดโชนินบอกว่า ด้วยการสวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียว เราจะดำเนินชีวิตที่มีเสรีภาพสมบูรณ์ได้ เราไม่อาจพบเสรีภาพที่อยู่นอกเหนือ ไปจากการควบคุมของเก้าโลก ของความเป็นจริงของชีวิต ตามที่ปรากฏ และไม่อาจพบเสรีภาพที่แท้จริงได้จากการหนีความเป็นจริง มีที่ใดให้หลบหนีไป เราไม่อาจหนีจากจักรวาลนี้ และที่สำคัญกว่านั้น คือเราไม่อาจหนีจากชีวิตตนเอง ตราบใดที่ถูกพันธนาการด้วยกรรม ทนทุกข์เพราะความอ่อนแอ พ่ายแพ้ความทุกข์ยาก และถูกรั้งไว้ด้วยวิธีคิดที่ผิด เราจะไม่มีวันพบเสรีภาพจากที่ใด พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่า ขณะนี้คือเวลาที่จะหลุดพ้นจากพันธนาการของโลกแห่งการเกิดตายนี้ ธรรมนิพนธ์ฉบับภาษาอังกฤษ เล่มสอง หน้า สามร้อยสามสิบสาม การปฏิบัติศรัทธา ธรรมมหัศจรรย์ หรือการสวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียว คือดาบที่ใช้ตัดโซ่ตรวนแห่งความหลงที่ผูกมัดเราไว้ สภาพชีวิตพุทธะนำเสรีภาพที่แท้จริงมาให้เรา เป็นสภาพชีวิตที่มีเสรีภาพสูงสุด ซึ่งทอดข้ามสามชาติแห่งอดีต ปัจจุบัน และอนาคต เปี่ยมด้วยพลังและปัญญา ที่จะพัฒนาชีวิตตนเองได้ตามปรารถนา สอดคล้องกับความมุ่งมั่นตั้งใจในการศรัทธา ธรรมมหัศจรรย์คือหลักธรรมสูงสุดเพื่อการได้มาซึ่งเสรีภาพที่แท้จริงในโลกแห่งความเป็นจริง ดังที่พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวในบันทึกคำสอนปากเปล่าว่า พระตถาคตมีพร้อมสามกาย คือธรรมกาย สัมโภคกาย และนิรมานกาย ตราบนิรันดร์ อายุกาลอันเป็นนิรันดร์ของพระองค์ การจำแนกบุญกุศล และบุญกุศลความปิติยินดี จากการได้ฟังธรรมมหัศจรรย์ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับตัวเราทั้งสิ้น ดังนั้น อายตนะทั้งหกที่ได้รับตั้งแต่เกิดจากบิดามารดาล้วนสะอาดบริสุทธิ์ และทำงานอย่างเสรี ไร้สิ่งกีดขวาง พระนิชิเรนไดโชนินบอกพวกเราว่า คุณลักษณะและบุญกุศลทั้งหมดที่ท่านแจกแจงนี้ ก็เพื่อพวกเรา สิ่งเหล่านี้ถูกสอนไว้ในสัทธรรมปุณฑริกสูตรบทที่สิบหก บทการหยั่งอายุกาลของพระตถาคต บทที่สิบเจ็ด บทการจำแนกบุญกุศล บทที่สิบแปด บทบุญกุศลตามความปิติยินดี และบทที่สิบเก้า บทบุญกุศลของธรรมาจารย์ ทุกถ้อยคำทุกวลีของสัทธรรมปุณฑริกสูตร เกี่ยวข้องกับชีวิตของพวกเราโดยตรง คำสอนพุทธธรรมของพระนิชิเรนไดโชนิน ไม่ใช่อุดมคติที่เป็นนามธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่ง พระนิชิเรนไดโชนินกล่าวว่า อายตนะหก ได้แก่ รูป เสียง กลิ่น รส สัมผัส และจิตใจ ที่มีมาพร้อมตั้งแต่เกิด และประกอบเป็นการรับรู้ทางกายและใจ เดิมทีบริสุทธิ์เสรี และไร้สิ่งกีดขวาง จุดมุ่งหมายของการศรัทธาและการปฏิบัติพุทธธรรมคือ การได้รับสภาพชีวิตที่มีเสรีภาพส่วนบุคคล โดยไม่ถูกแทรกแซงดังกล่าว เราได้รับเสรีภาพที่แท้จริง และเป็นนิรันดร์ ด้วยการดำเนินชีวิตที่สอดคล้อง และเป็นจังหวะเดียวกับธรรมมหัศจรรย์ ด้วยการสวดนัมเมียวโฮเรงเงเคียว และบอกกล่าวธรรมะนี้แก่ผู้อื่น นี่คือวิธีที่จะทำให้เราเป็นผู้ที่ตื่นรู้ และมีอิสระเสรี ได้รับสภาพชีวิตที่เป็นอิสระ กว้างใหญ่ ไร้อุปสรรค และมีชีวิตที่ปราศจากภาระผูกพันโดยแท้ ซึ่งจะได้ลิ้มรสความสุขและความปิติยินดีสูงสุด ดังใจปรารถนา นั่นจึงเป็นสาเหตุที่เราจะต้องไม่หยุดปฏิบัติศรัทธา ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม การปฏิวัติศาสนาที่สมาคมโซคากำลังดำเนินการอยู่ เป็นการต่อสู้เพื่อปลดปล่อยมนุษยชาติ ปลดปล่อยประชาชนทุกคน เพื่อให้พวกเขาได้ดื่มด่ำกับเสรีภาพภายในอันเป็นนิรันดร์ เสรีภาพภายในดังกล่าวมิอาจได้มาด้วยการนั่งรอเฉยๆ แต่ต้องต่อสู้ให้ได้มาและมีชัยชนะ เพื่อเป้าหมายนั้น ข้าพเจ้าจึงขอร้องให้แต่ละท่านพยายามเอาชนะใจตนเอง ความมุ่งมั่นในการเอาชนะใจตนเอง เป็นพื้นฐานที่จะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างตามมา โดยสอดคล้องกับหลักธรรมแห่งต้นปลายสอดคล้องเข้ากัน ได้อย่างถี่ถ้วนเท่าเทียมกันเช่นนี้ ซึ่งจะทำให้เราสร้างชีวิตที่มีความสุข และเสรีภาพแท้จริงได้ จากคำปราศัยสำหรับการประชุมผู้นำฝ่ายผู้ใหญ่หญิงทั่วประเทศ ณ กรุงโตเกียว วันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด